พ่อ
ก็ได้เออมัน เขียนคิ้วไม่เขียนคิ้วแล้วมันทำไง
มันไปถึงไหม
ถึง
ดูก่อนเพราะว่า ไม่ไอ้ว่าวแต่มันไม่บอกมันไม่มามันไปทำต้มน้ำ
มาอีกแล้วว่าเขา
ไปทำต้ม
มันเข้า
อ๋อ เอ้า อะไรกินไม่เข้าเหรอ
ฟังเร็วเสียงเบาไม่เข้าหรอกมั้ง
พ่อกินไม่เข้าเหรอ น้ำไม่อะไร พ่อก็ชอบ
ชอบนอนคว่ำเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เสียงพ่อนะ
อ่ะ อะไร
เสียงไม่เหมือนพ่อเลย น้ำลายเลย
อะไร
โกรธ
คิ้วนี่จะขมวดชน
โกรธ โกรธถ้าโกรธ
เต็มเลย บอกว่าเต็กมีผมแดงด้วย ดูหน่อย
น้อย
นี่ไงว่าว่าเต็กเนี่ย แล้วว่าเต็ก
ดูคิ้ว
ดูคิ้วเขาเลย
เหมือนคิ้วยักษ์เลย
แต่คิ้วอาร์ตออกมาโอ้โหคิ้วเขียนชัดเลย
หลายอารมณ์มันเนี่ย เดายาก ทำอะไรอ่ะเลียอะไร
มันกัดผ้าอย่างนี้เนี่ยมันเริ่มเริ่มจากกัดผ้าตั้งแต่ตอนนี้แหละเนี่ยเออง่วงแล้ว
ง่วงนอนด้วย
ง่วงแล้วเหรอลูก
เช็ดตาละ ขยี้ตาละ
เต็กมีมือกี่มืออ่ะ
อ่ะง่วงแล้วเหรอลูก หืม
ดูก็เออ
เต็กมีสองมือมือใหญ่มือเล็ก
เนี่ยเริ่ม เริ่มกัดผ้าตั้งแต่นี้แหละ
ยะเอ๊ะ น้ำมัน
เต็กมีอะไรอ่ะมัน
น้ำมัน
ขาวๆอย่างนี้
แกะออกลูกแกะออก
แม่เล่นกับพี่เบนซ์นะ
ไม่หยุด
ง่วงเลย
เออ
ชอบนอนคว่ำเหรอเนี่ย
แม่ใหญ่อ่อน แม่ใหญ่อ่อนเอ้ย
ไม่ทำหน้า
แม่ใหญ่อ่อนเอ้ย
ออกไหม
เดี๋ยวเอามาดีกว่า
เรื่องเอาเรื่องอาร์ตออกเลยลูก เวส
จ้ะ
จ้ะ
ออกเลย
นี่ไงนี่
เร็วๆเดี๋ยวป้าพาไปที่ เอา
ได้เอ๊ะ
อาร์ตเลี้ยงเออเลี้ยงพี่เบนเขาจะเลี้ยงอา
มามา
ไม่ไป
ร์ด้วย
เอ๊ะ
ปกติก็จะพาไม่พาไป
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออ มันร้อนอยู่
เอ๊
ดูทำหน้า
ข้าว
เคี้ยวอะไร
อะไร
ทำไมชอบนอนห้องเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปบ้า
เอ๊ะเอ๊ะ